แม่แมวเขาก็ขึ้นบ้านมาหาเรานะคะทุกคน เขาคงจะเสียใจนะคะ ที่ลูกเขาตาย ดูค่ะ ขดมือไว้เลย เสียใจไหมลูกเสียชีวิตไปแล้ว รู้ใช่ไหมว่าเธอทำลูกตาย รู้ใช่ไหม ดูค่ะ ดูมือค่ะ มือคือมือแบบนี้คือขอโทษนะคะ คือไม่สู้ค่ะ ขอโทษ เพราะว่าดิฉันก็ดุไปหลายคำเลยค่ะ แต่เดี๋ยวต้องโทรไปถามหมอว่า ถ้าไม่ถึง 30 วันลูกเขาตายหมดแล้วเนี่ย จะทำหมันได้ไหม ไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องทำหมันได้แล้ว ทำหน้าเศร้า คือตัวเองเป็นคนทำให้ลูกตาย เขาขึ้นมาบนบ้าน มาขอโทษค่ะ ดูก็รู้ค่ะว่าขอโทษ ดูมือค่ะ ไหนเอามือออกมา ให้อภัยแล้ว เอามือออกมา คือถ้าแมวเขาทำมือแบบนี้เคยไปอ่านดูเขาบอกว่าแมวเขายอมนะคะ คือเขาแบบเขายอมเราอะเนี่ยเขาขดมือเข้าไปข้างใน คงจะสำนึกผิดแล้วค่ะ ตัวเองนอนทับลูกเขารู้ตัวนะคะ ว่าลูกเขาตาย เพราะปกติเขาจะนอนในกระมังกับลูกเขาแต่เขาไม่นอนแล้วเขาก็นั่งดูลูกเขาอยู่ข้างนอก หันมา หันหน้ามา ลูกตายหมดแล้ว สองตัวตายหมดเลยค่ะ คงจะเสียใจเหมือนกันค่ะ ดูค่ะมารวยก็นอนอยู่ตรงนู้นนะคะ ปกติไอ้ตัวนี้เขาจะไม่ขึ้นมาบนบ้านนะคะ เขาจะนอนอยู่ข้างล่างกับไอ้มารวย หรืออยู่ข้างนอกตรงนู้นนะคะ อันนี้เขาเข้ามาในบ้านนะคะ มาขอโทษนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ สั้นๆ พามาดูแม่แมว น่าจะสำนึกผิดแล้ว รู้ตัวว่าตัวเองทำผิด คือเราจะเลี้ยงลูกให้เขาอะเขาไม่ยอม ไป ออกไปนอนข้างนอก ปกติเขาก็เข้ามานอนในบ้านนั่นแหละค่ะ แต่ว่ากลางวันเขาจะไม่เข้ามานะคะ แต่วันนี้ไม่รู้ทำไมเข้ามา ลูกตายแล้วสบายแล้วเลย ไปอ้อร้อนแล้วเลย ไม่มีลูกแล้วสบายแล้วเลยนอน หัวหาง สำนึกผิดหรือยังเธอทำให้ลูกเธอตาย ฮะ ฉันจะช่วยเลี้ยงเธอไม่ให้ฉันช่วยเลี้ยง คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ